โคมไฟขาหยั่ง ที่ไม่ใช้แล้ว เนื่องจากคอหัก ใช้การไม่ค่อยจะได้คือปรับระดับไม่ได้ ทีนี้เราจะมา ซ่อมโคมไฟ ตั้งโต๊ะขาหยั่ง โดยการแก้ไข หรือ modify เปลี่ยนแปลง ดัดแปลงในส่วนที่คอหัก พับปรับระดับไม่ได้ จากสภาพการใช้งานแล้ว คอหักเสียในส่วน คอเท่านั้น ทีนี้เรามาแก้ไข ให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม ในส่วนของโคมไฟเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะอ่านหนังสือ ส่วนคุณภาพ อย่างของดีๆ
ไม่ถูก
ก็มีเยอะเลยทีเดียว
เป็นเกลียวตรงนี้ แสดงว่าเกลียวนี้หัก สามารถติด กาวตรงนี้ได้ ยังไง งงแงงงงแงง ล้างครับล้าง
การล้างเราจะถอดดวงไฟออก แล้วก็นำมาตากให้แห้ง แล้วก็เช็ด เพื่อไม่ให้ระบบไฟฟ้า ขัดข้องและเกิดอาการช็อต เสร็จทีนี้ลองเสียบ หลอดไฟ เสียบปลั๊กดู แต่คอหัก ในส่วนที่ว่าเป็นเกลียว ซึ่งจะทำด้วย เป็นพลาสติก ซึ่งไม่แข็งแรง บิดไปบิดมานานเข้าก็จะหัก ในส่วนนี้คือหลอดไฟ ส่วนโคมไฟนี้ไม่ถึงกับว่าเป็นขาหยั่ง เพราะว่าถ้าเป็นขาหยั่งจะมีสองระดับ ซึ่งสามารถ โยก ระดับได้ ส่วนนี้จะโยกปรับ ในส่วนของ คอ ปรับแสงเพื่อให้ ไปในทิศทางที่เราต้องการ ในการอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆและในส่วนนี้เราจะทำการยากาวไปก่อน ในระดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากเทส ระบบไฟเรียบร้อยเราก็จะมายาด้วย ปูนขาว ที่คอเพื่อให้เกิดความแข็งแรง ตอนนี้เช็คระบบไฟ ใส่หลอดไฟ หลอดไฟจะเป็นแบบเกลียว ขนาดดวงเล็ก นี่เสียบไฟ จะมีปุ่มเปิดปิด อีกชุดหนึ่ง นี่คือตัวโคม นี่เปิดไฟ หลอดแบบหลอดประหยัดไฟ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ เสร็จ ในขั้นตอนต่อไปทีนี้เราจะ มา เอาแบบง่ายๆคือใช้ปูนขาว ซึ่งปูนขาวนี้ก็จะ แห้ง จะแข็ง สามารถทาสีได้ นี่ครับ นี่คือการยา ด้วยปูนขาว ปูนขาวนี้เราต้องผสมน้ำค่อยๆผสม ไม่ให้เหลวจนเกินไป ถ้าเหลวก็จะปั้นยาก หรือว่า ปรับ แต่ง ยาก ก็ประมาณหมาดๆให้แข็งสักหน่อย จะแห้งเร็วกว่า ทีนี้เราก็มาปรับ เมื่อเราโบก พอกแล้วเราก็ใช้มือ ในการ ดัด ปรับแต่ง เพื่อให้สวยงาม ไม่ให้ดูน่าเกลียด ถ้าใช้ปูน โปสเตอร์หรือพลาสเตอร์นี่ก็จะแห้งเร็ว แบบนั้นจะใช้แบบการหล่อ แบบ แต่แบบนี้คือจะแห้งช้า เราปรับแต่งได้ ซึ่งถ้าไม่พอเราก็สามารถจะ โบก หรือเพิ่ม แล้วก็ตกแต่ง ให้เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ สัก วันหนึ่ง ก็จะแห้ง เปิดปิดไฟดู ตกแต่งในส่วนที่ว่า เราไม่พอใจ ไม่สวย เอาให้ แบบพอดูได้ เสร็จทีนี้เมื่อ เราไว้วันหนึ่งแล้ว แห้ง เราก็มาลองเปิดไฟดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ว่า เก็บไม่หมดก็สามารถเอาออกได้ ตอนนี้แข็งแล้ว ซึ่ง ก็ถือว่าโอเค ใช้งานได้ เปิดปิดระบบไฟ ตัวนี้คือตัวโคม ตัวโคมนี้จะ แหงนขึ้นแหงนลง ปรับระดับความต้องการ ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้นถ้าต้องการปรับแต่งสีก็ เชิญตามสบายเลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ